ธีราทรบุญมาทันชี้ชัดทุกคนช่วยกันจนไทยเสมอโอมาน ศูนย์ต่อศูนย์ ศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวฟุตบอลทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งเสมอโอมาน ศูนย์ต่อศูนย์ ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่สองเก็บเพิ่มเป็นสี่คะแนนรั้งอันดับสองของตารางส่วนอันดับหนึ่งเป็นซาอุดีอาระเบียมีหกคะแนนเต็ม ธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยเปิดเผยว่า พวกเราเล่นด้วยความอดทนพยายามทำเป้าหมายที่วางไว้คือสามแต้มให้ได้แต่ก็มีช่วงที่บุกได้หรือต้องเล่นเกมรับซึ่งเราเองก็เล่นอย่างอดทนทั้งในสนาม สิบเอ็ด คนและตัวสำรองที่พร้อมจะเปลี่ยนลงไปแทนรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนช่วยกันอย่างดีที่สุด อยากผ่านเข้ารอบให้ไกลที่สุดเราเล่นฟุตบอลเราก็อยากเป็นแชมป์แต่ต้องยอมรับว่าเราห่างจากเวทีเอเชียเยอะเมื่อเข้ารอบ สิบหก ทีมแล้วก็อยากเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมเรามีโอกาสอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลยสตาฟโค้ชทุกคนช่วยกันวางแผนเรามาที่นี่ไม่ใช่จะเล่นสามเกมแล้วกลับเลยสำหรับผมอยากจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายกลุ่ม F นัดที่สามพบกับซาอุดีอาระเบียที่ Education City Stadium ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี HD ช่อง สามสิบหก และ T-Sports เจ็ด